ขาย Template บน Etsy ได้ยอด 700,000 บาท บวกบวกไปดูว่าเขาทำยังไง
บ้างนะคะพวก template มี template อะไรบ้างนะเดี๋ยวเรามาดู จริงๆ template มีหลายแบบนะ ทุกอย่างที่เป็น source file อะไรอย่างเงี้ยมันก็จะเป็น template ได้ด้วยเหมือนกันเนาะอันนี้ก็จะเป็นEtsy Shop Bundle Template นะคะ ก็จะเป็น Etsy Shop เนาะเดี๋ยวเราลองเข้าไปดูตรงนี้นะ แล้วก็มีอะไรมีเป็นพวก Excel นะคะ เป็นพวก Excel Planner นะคะอันนี้ก็จะเป็นใครเก่ง Excel นะ ก็สามารถที่จะผลิตเป็น digitalproduct นะคะ แล้วลงขายเป็นตัว template แบบนี้ได้เลยนะ เดี๋ยวเราไปดู template อื่นๆ อีกมีอะไรอีกบ้างที่เป็น template นะNote ใครทำ template เกี่ยวกับตัว Notion นะคะ ก็สามารถใช้ได้เหมือนกันนะ ขายได้เหมือนกันเนาะมีอะไรอีกแล้วก็เป็นพวก template แบบของ Canva นะ หรือว่าจะเป็น template ของพวก PowerPoint อะไรต่างๆนะ เป็น Word เป็นอะไรก็ได้หมดเลยเนาะ แล้วก็เป็นพวก template แบบโซเชียลมีเดียเดี๋ยวเรามาดูกันนะ เดี๋ยวเรามา อันนี้เป็น template สำหรับEtsy Shop Banner Template นะคะ เป็นคิดว่าน่าจะเป็นแบบเหมือนอารมณ์แบบเว็บไซต์ template นะ เว็บไซต์ template สำหรับร้านค้านะคะ หรือว่าใครที่มาเปิดช็อปบน Etsy หรือเปิดเว็บไซต์เนี่ยพิมพ์ก็คิดว่าน่าจะใช้ได้เช่นเดียวกันเนาะอันนี้ก็จะเป็น template นะคะ เอาไว้ editable นู่นนี่นั่น แล้วก็ทำให้ร้านของเราดูน่าสนใจนะ สวยงาม อันนี้ก็จะเป็น template นะคะ เป็นแบบ Google Sheets นะคะ เป็น Excel template นั่นเองนะก็ขายเป็น template แบบนี้ได้เหมือนกัน ก็มีหลายแบบนะ อย่าง Notion ก็ขายเป็น template ได้เหมือนกันนะ ใครใช้ Notion อยู่ก็ผลิตเป็น template ได้เหมือนกัน ก็คือให้มันสอดคล้องกับผู้ใช้งาน อย่างเช่น ตัวนี้เป็น template Life Planner นะคะ บน Notion นะเขาก็เอาส่วนที่เขาแบบใช้งานอยู่หรือว่าส่วนที่เขาออกแบบมานะ แล้วก็เอามาขายให้คนอื่นได้ใช้เหมือนกับเขาอะไรอย่างนี้นะก็จะเป็น planner ต่างๆนะ แล้วก็อีกอันนึงก็จะเป็นแบบ template พวก e-book ต่างๆ ที่เราดีไซน์บน Canva หรือว่าดีไซน์บน InDesign นะคะ เราก็สามารถเอาตัวนั้นเนี่ยมาขายเป็น template ให้ทุกคนสามารถเข้าถึง แล้วก็ไปแก้ไขเนื้อหาด้านในมีรูปภาพมีการจัดวาง layout ที่สวยงามนะ และก็อย่าง template อีกอันก็จะเป็นพวก template แบบโซเชียลมีเดียอันนี้ใน Canva เอ่ยมีโปรแกรมอะไรอีกอะที่ใช้Canva แล้วก็มีอีกอันนึงชื่ออะไรเดี๋ยวพิมพ์ขึ้นให้ดูดีกว่า มันมีหลายอันเลยที่คุณสามารถที่จะขายไปในรูปแบบของ template ขึ้นอยู่กับว่าคุณใช้โปรแกรมอะไรอะไรอย่างเงี้ยอย่างเช่นแบบตัวนี้ก็ใช้ Canva แล้วก็มีอะไรอีกใน InDesign ก็เหมือนกัน InDesign คุณก็สามารถที่จะ ผลิตพวก template เกี่ยวกับโซเชียลมีเดียแล้วก็ขายหรือว่าจะเป็น template ของPhotoshop อะไรอย่างนี้ก็ได้นะ ขายเป็น source file อะไรอย่างเงี้ยให้คนแก้ไขนะคะในส่วนของพวกแบบโซเชียลมีเดียโพสสวยๆอะไรอย่างเงี้ยก็สามารถทำแล้วก็ใช้งานแล้วก็ยังเอามาแชร์ขายต่อให้คนอื่นได้อีกด้วย เดี๋ยวเรามาดูว่า สินค้าที่เป็นแบบ template นะคะออกแบบแบบ template เนี่ยขายได้ประมาณเท่าไหร่ เดี๋ยวพิมพ์จะขอ ยกตัวอย่างอันนี้ละกันนะคะ ยกตัวอย่างอันนี้นะคะ เป็น ebook workbook นะคะ เป็น template สามารถที่จะ editable ได้บน Canva แล้วก็บนInDesign นะคะอ่ะเดี๋ยวเราลองดูว่าเจ้านี้เนี่ยขายได้เท่าไหร่นะคะ ราคาขายนะคะจะอยู่ที่ 40 เหรียญนะคะ โดย40 ยูโรโดยประมาณนะคะ ขายมาแล้ว total เนี่ยกว่า 460 ชิ้นด้วยกันนะ ถือว่าเยอะมาก ๆ เลยเพราะว่าราคามันคือ 40 ยูโรด้วยกันนะ 40 ยูโรนะ ขายก็เอา 40 ไปคูณกับ 460 นะคะ template
ร้านที่พิมพ์นำมายกตัวอย่างวันนี้นะคะ ก็เป็นร้านทั่วไปนะคะ ไม่ใช่ร้านที่ขายดีที่สุดหรือขาย template ได้เยอะที่สุดบน Etsy นะคะ แค่เป็นร้านทั่วไปก็ขายได้กว่า 700,000 แล้วนะคะ ใครที่อยากทำ digitalproduct หรือ digital template ขายบน Etsy หรือในแพลตฟอร์มต่างๆนะคะ พิมพ์ก็มีคอร์สด้วยนะ ส่วนใครเนี่ยอยากเรียนทำหรือลองทำดูนะ พิมพ์ก็มีคลิปวิดีโอฉบับเต็มการทำ template ขายบน Etsy อยู่ในคลิปวิดีโอด้านล่างนี้เดี๋ยวพิมพ์จะแปะไว้ด้านล่างคลิปวิดีโอนี้นะคะ แล้วเจอกันใหม่ในไอเดียต่อไปค่ะ
Yeah.